เปิดฝึกอบรมทบทวนชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายสิทธิพรแสงสว่าง ปลัดอำเภอสัตหีบ รองผู้อำนวยการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอสัตหีบ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมทบทวนชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ อำเภอสัตหีบ โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ ตลอดจนผู้เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้ ห้าสิบ คน เข้าร่วมในพิธีเปิด ซึ่งจัดการอบรมขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน รวม สาม วัน สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นนับเป็นสถาบันหลักของสังคมไทย ที่เกื้อกูลแผ่นดินมาช้านาน พระมหากษัตริย์ไทยในแต่ละยุค แต่ละสมัย อาจมีพระราชอำนาจ และใช้พระราชอำนาจที่แตกต่างกัน แต่ทุกพระองค์ล้วนยอมรับกรอบของความเป็นธรรมของพระราชา ตามคำสอนในพระพุทธศาสนา นั่นคือพระมหากษัตริย์ต้องมีราชธรรม เป็นหลักหรือเป็นแนวทางในการปกครองเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ให้แก่ชุดปฏิบัติการชุดอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีความรู้ความเข้าใจในการจัดการสาธารณภัยเบื้องต้น ระบบบัญชาเหตุการณ์ การควบคุมการสั่งการ การบริหารจัดการสาธารณภัยในพื้นที่เกิดเหตุที่เป็นรูปแบบและมีมาตรฐานเดียวกัน สามารถบัญชาการและปฏิบัติการร่วมกับชุดปฏิบัติการอื่นๆได้อย่างมีเอกภาพและประสิทธิภาพ News ยี่สิบสี่ นันทพลทิพย์ศรีภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน